สวัสดีครับ คุณครูมนัสพงษ์ชัยเรือง
สวัสดีค่ะ คุณครูพัชยากาเพชรค่ะ
วันนี้เราสองคนจะมาแนะนำการใช้งาน Google Classroom ให้กับนักเรียนกันนะครับ
และเดี๋ยวครูมีแบบทดสอบให้นักเรียนทำด้วยนะคะ เกี่ยวกับการใช้งานเทคโนโลยีเบื้องต้นค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันเลยครับ
เมื่อนักเรียนได้เข้ามาถึงหน้านี้แล้ว สังเกตตรงขีด3ขีดตรงบริเวณคำว่า Google Classroom จะเห็นองค์ประกอบหลักของ Google Classroom เมนูหลักของ Google Classroom ประกอบไปด้วยชั้นเรียน หากคลิกที่ชั้นเรียน ระบบจะแสดงหน้าชั้นเรียนขึ้นมาครับ ก็คือหน้านี้ ต่อไปคือปฏิทิน ปฏิทินคือหน้าต่างแสดงภาระงานในรูปแบบปฏิทิน หัวข้อต่อไป สิ่งที่ต้องทำ สิ่งที่ต้องทำคือหน้าต่างแสดงภาระงานที่คุณครูได้มอบหมายไว้ โดยนักเรียนสามารถเลือกดูภาระงานทั้งหมด หรือเลือกดูเฉพาะรายวิชาก็ได้ครับ ระบบจะแสดงสถานะการส่งงานของนักเรียน รวมถึงการตรวจงานของคุณครูไว้ด้วยครับ ส่วนต่อมาคือรายวิชาต่างๆ ในจุดนี้ นี่คือรายวิชาต่างๆ ที่นักเรียนได้ลงทะเบียนไว้ครับ สามารถคลิกที่รายวิชา แล้วระบบจะนำนักเรียนเข้าสู่ห้องเรียนของรายวิชานั้นๆครับ และสุดท้าย ปุ่มการตั้งค่า จะอยู่บริเวณด้านล่างสุดนะครับ ตรงจุดนี้ นักเรียนสามารถแก้ไขรูปโปรไฟล์ การเปลี่ยนรหัสผ่าน รวมไปถึงการตั้งค่ารับการแจ้งเตือนต่างๆ ทางอีเมล เป็นต้น ในส่วนต่อไป ชื่อชั้นเรียน หากนักเรียนใช้งานในหน้าต่างอื่นๆ เมื่อนักเรียนคลิกที่ชื่อชั้นเรียน ระบบจะนำนักเรียนกลับมายังหน้าสตรีมของชั้นเรียนนั้นๆ ครับ ในหน้าของ Stream ในส่วนนี้จะแสดงความเคลื่อนไหวล่าสุดของชั้นเรียนครับ หากคุณครูมอบหมายงาน งานนั้นจะแสดงเป็นโพสต์ล่าสุด หรือหากนักเรียนแสดงความคิดเห็นในชั้นเรียน ความคิดเห็นนั้นจะแสดงเป็นโพสต์ล่าสุดบน Stream การแชร์ข้อมูลบางอย่างกับชั้นเรียนของคุณ ในส่วนนี้เป็นการโพสต์แบบทั่วไปในหน้า Stream ของชั้นเรียน ซึ่งสามารถแนบสื่อต่างๆได้ทุกรูปแบบ แต่หากครูตั้งค่าไม่ให้นักเรียนสามารถโพสต์ได้ องค์ประกอบส่วนนี้จะไม่ปรากฏในหน้าชั้นเรียน ในหน้าต่างเร็วๆนี้ ในส่วนนี้จะแสดงงานที่ยังไม่หมดเวลาส่ง เมื่อเข้าสู่ชั้นเรียนนักเรียนจะทราบว่าในรายวิชานี้ยังมีงานที่ครบกำหนดส่งเร็วๆนี้ ต่อไปนะครับ มาดูในส่วนของงานชั้นเรียน งานของชั้นเรียนจะเป็นหน้าหลักของชั้นเรียน นักเรียนจะได้ใช้งานเป็นประจำ ซึ่งจะแสดงงานทุกรูปแบบในหน้านี้ครับ ต่อไปคือผู้คน ผู้คนในส่วนนี้จะแสดงรูปโปรไฟล์ของคุณครูและนักเรียนในชั้นเรียนครับ ในส่วนต่อไปแอปของ Google ในส่วนนี้จะมีบริการต่างๆของ Google ให้ใช้งานหลากหลาย เช่น Google Drive Gmail Classroom เอกสาร ชีต สไลด์ ปฏิทิน แชท หรือ Google Meet ครับ ต่อไปบัญชีผู้ใช้งาน เป็นการตั้งค่าความเป็นส่วนตัวทั่วไป หรือใช้สำหรับออกจากระบบ ในการเข้าใช้งาน Google Classroom ทุกครั้ง นักเรียนต้องตรวจสอบว่าเป็นบัญชีที่ได้ลงทะเบียนเรียนไว้หรือไม่ ส่วนต่อไป ความช่วยเหลือจากระบบ ในส่วนนี้จะเป็นการติดต่อกับระบบ Google Classroom ครับ หัวข้อต่อไปที่จะมาพูดถึงกันนะครับ ก็คือในส่วนของงานชั้นเรียน ลักษณะของโพสต์ต่างๆ ในงานของชั้นเรียนนะครับ 1. โพสต์ประเภทคำถามหรือเนื้อหา หมายถึงโพสต์ที่ครูสร้างขึ้นเพื่อให้นักเรียนได้ศึกษาเนื้อหา หรือคลิปวิดีโอที่ครูสร้างขึ้นเองพร้อมกับตอบคำถามจากภารกิจการเรียนรู้ 2. โพสต์ประเภทงาน หรือแบบทดสอบ หมายถึง โพสต์ที่คุณครูสร้างขึ้นเพื่อมอบหมายงาน หรือกิจกรรมการเรียนรู้ รวมไปถึงแบบทดสอบต่างๆใน Google Classroom ในหัวข้อของแบบทดสอบหรือโพสต์ภาระงานนั้น เมื่อนักเรียนส่งงานไปแล้ว ไอคอนจะเปลี่ยนเป็นรูปสีเทา แต่หากนักเรียนยังไม่ได้ส่งงาน ไอคอนจะเป็นสีเดียวกับ Google Classroom ในหัวข้องานในชั้นเรียน ครูจะเป็นคนจัดเรียงลำดับต่างๆ นักเรียนจะไม่สามารถเปลี่ยนลำดับการจัดวางหัวข้อเองได้ ต่อไปเป็นตัวอย่างการทำภารกิจและกิจกรรมการเรียนรู้ผ่าน Google Classroom 1. ให้นักเรียนคลิกที่ภารกิจหรือแบบทดสอบที่นักเรียนต้องการทำ เมื่อเข้ามาถึงหน้านี้ให้นักเรียนอ่านคำชี้แจงและคำถามให้ชัดเจน ในข้อที่มีเครื่องหมายดอกจัน แสดงว่าช่องนั้นนักเรียนจะต้องกรอกข้อมูลลงไป ห้ามข้าม หรือละเว้น อ่านโจทย์และเลือกคำตอบที่ถูกต้องลงไป คุณครูขออนุญาตทำด้วยความรวดเร็ว เมื่อนักเรียนทำครบทุกข้อแล้ว ให้กดส่ง ก่อนที่จะส่งนั้นให้ตรวจสอบอีกครั้งหนึ่ง เพราะเมื่อกดส่งแล้วนักเรียนจะไม่สามารถกลับมาแก้ไขข้อมูลได้อีก เมื่อมั่นใจแล้วให้กดส่ง นักเรียนจะสามารถดูคะแนนและรวมไปถึงข้อที่ถูกต้อง
คุณครูหวังว่านักเรียนจะมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับ Google Classroom มากขึ้นนะครับ
และนักเรียนอย่าลืมทำแบบทดสอบกันด้วยนะคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ